สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Teacher มารีค่ะ ในสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนอะไรนะคะ เรื่องอะไรติดตามได้เลยค่ะ เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การอ่านและเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ก่อนที่จะเรียนจะเข้าเนื้อหาการเรียนเราต้องมาดูจุดประสงค์ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้หนึ่งเพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านบันทึกรายรับรายจ่ายได้ เมื่อกำหนด รายรับรายจ่ายให้นะคะ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถบันทึกรายรับรายจ่ายได้เมื่อมีการกำหนดรายรับรายจ่ายให้นักเรียนนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ การอ่านและเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ การบันทึกรายรับรายจ่ายนี้นะคะ จะเป็นการเขียนจำนวนเงินที่ได้รับและ จำนวนเงินที่ใช้ไปลงในตารางนะคะ เพื่อช่วยให้อ่านรายรับรายจ่ายได้สะดวกและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูส่วนประกอบของรายรับรายจ่ายก่อนนะคะ ส่วนประกอบของรายรับรายจ่ายมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ชื่อผู้ใช้จ่ายเงินค่ะ สอง วันเดือนปีที่ใช้จ่ายนะคะ สาม รายการที่ได้เงินมาหรือรายรับนั่นเองนะคะ สี่ รายการที่ต้องเสียเงินหรือรายจ่าย ห้า จำนวนเงินที่เหลือนะคะ ซึ่งทั้งห้าส่วนประกอบเนี่ยจะเป็น ส่วนประกอบที่เราจะนำไปบันทึกในรายการนะคะ หรือบันทึกในรายรับรายจ่ายของผู้นั้นนะคะ หรือเช่นนักเรียนนะคะ ชื่อ นายก นะคะ เด็กชายก เขาจะทำบันทึกรายรับรายจ่ายละเขาจะต้องมีชื่อของเขานะคะแล้วก็วันเดือนปีที่ใช้จ่าย รายการรายการที่ต้องได้รับเงินรายการที่เสียเงินหรือรายจ่ายนะคะแล้วก็จำนวนเงินที่เหลืออันนี้จะเป็นการทำให้เราทราบนะคะว่า เรารับมีรายรับเท่าไหร่นะคะเรามีรายจ่ายเท่าไหร่แล้วเรามีจำนวนเงินเหลือเท่าไหร่นะคะซึ่งจะทำให้เราวางแผนการใช้จ่ายได้นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างนะคะพร้อมแสดงวิธีทำค่ะ เราจะมาดูนะคะการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันนะคะเราจะเขียนยังไงนะคะบันทึกยังไงนะคะซึ่งจำนวนเงินที่นักเรียนได้รับมาเรียกว่าอะไรคะซึ่ง teacher ได้บอกนักเรียนไปแล้วนะคะจะอยู่ในส่วนประกอบของการบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะดังนั้น จำนวนเงินที่นักเรียนได้รับมาเรียกว่า เก่งมากค่ะเรียกว่า รายรับนะคะแล้วก็จำนวนเงินที่นักเรียนจ่ายไป จะอยู่ในส่วนประกอบของบันทึกรายรับรายจ่ายเช่นกันนะคะเราจะเรียกว่าอะไรนะคะ เก่งมากค่ะปรบมือให้ค่ะเรียกว่า รายจ่ายนั่นเองนะคะอันนี้นักเรียนจะต้องเอาไปบันทึกนะคะเดี๋ยวจะมีตารางมาให้นะคะซึ่ง การบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะลงในตารางให้เป็นหมวดหมู่จะช่วยให้อ่านรายรับรายจ่ายได้สะดวกและชัดเจนขึ้น เพื่อเงินคงเหลือจะต้องเท่ากับ รายรับลบด้วยกับ รายจ่ายนั่นเองนะคะถ้าหากรายรับลบรายจ่ายแล้วจำนวนเงินคงเหลือ ไม่เท่ากันแสดงว่าเราลงบันทึกผิดนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะคะเด็กๆ เรามาดูในตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะโจทย์บอกว่าให้นักเรียนจำแนกข้อมูลรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงพอเพียงว่ารายการใดเป็นรายรับ รายการใดเป็นรายจ่าย ซึ่งจะมีรายละเอียดดังนี้นะคะหนึ่ง รายรับรายจ่ายของเด็กหญิงพอเพียงซึ่งหัวข้อตรงนี้จะเป็น ชื่อผู้ใช้จ่ายเงินนั่นเองค่ะจะเป็นในส่วนประกอบของการบันทึกรายจ่ายรายรับรายจ่ายเช่นกันนะคะ สอง ในวันที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกสองจะเป็นวันเดือนปีที่ใช้จ่ายนะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์เพราะว่าพ่อกับแม่ให้เงินเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบบาทนะคะ รายการที่สอง ซื้อสมุดและยางลบ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ รายการที่สามค่ะ ซื้ออาหารกลางวัน ยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปซื้อน้ำดื่ม แปดบาทห้าสิบสตางค์ แล้วก็ยายให้เงิน เจ็ดสิบบาทนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นทั้งรายการรายรับและรายจ่ายของเด็กหญิงพอเพียงนะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนไปแยกประเภทจำแนกลงในตารางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าการบันทึกลงในตารางเป็นอย่างไรนะคะ และอย่าลืมนะคะ ข้อมูลรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงพอเพียงเนี่ย เด็กหญิงพอเพียงจะมีเงินคงเหลือกี่บาท เราจะได้ดูในตารางค่ะ จะได้ไป ลงตารางและมีเป็นการแสดงวิธีทำด้วยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งกันอยู่นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง การบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ อันเนี้ยเมื่อกี้โจทย์เราก็รู้ทราบไปแล้วใช่ไหมคะ จะเป็นรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงพอเพียงนั่นเอง ซึ่งรายการของเขาจะมีพ่อกับแม่ให้เงิน เจ็ดสิบบาท ซื้อสมุดและยางลบไป ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ ถูกไหมคะ แล้วก็ซื้อ อาหารกลางวัน ยี่สิบบาท ซื้อน้ำ แปดบาทห้าสิบ แล้วก็ยายให้เงินมาอีก ห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในหัวข้อก่อน หัวข้อการบันทึกรายรับรายจ่ายจะต้องมีชื่อ ถูกไหมคะ ดังนั้นบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงพอเพียงนะคะ ซึ่งเป็นชื่อ ต่อไปก็จะเป็นวันเดือนปีนะคะ และทีนี้เราก็จะมาดูรายรับรายจ่ายหรือมาดูลงในตารางต่อนะคะ ตารางนะคะ องค์ประกอบของตารางก็จะมีวันเดือนปี ต่อมาก็รายการ ต่อมารายรับและรายจ่ายแล้วยอดคงเหลือนะคะ ส่วนวันเดือนปีนี้นะคะ เราจะใช้ในการบันทึกว่า เด็กหญิงพอเพียงได้รับเงินเมื่อวันที่เท่าไหร่ วันที่นี้จ่ายมีรายจ่ายอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นการลงวันที่ของรายรับรายจ่ายในแต่ละวันนะคะ ส่วนรายการ รายการนี้ก็จะลงว่าวันนี้เด็กหญิงพอเพียงนะคะ ได้รับเงินจากใครหรือมีรายได้จากที่ไหนนะคะ จะต้องลงในรายการ หรือเด็กหญิงพอเพียงใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ จากนั้นมาดูในรายรับ รายรับก็คือเป็นรายได้ที่เด็กหญิงพอเพียงได้เข้ามานะคะ ส่วนรายจ่ายจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่เด็กหญิงพอเพียงจ่ายออกไปนะคะ คงเหลือซึ่งจะ นำรายจ่ายกับรายรับมาลบกันนะคะก็จะเป็นยอดคงเหลือนะคะดังนั้นเรามาดูรายการแรกของเด็กหญิงพอเพียงนะคะคือวันที่ สิบแปด กันยายน หกสอง นะคะรายการแรกนะคะจะเป็นรายรับนะคะซึ่งพ่อกับแม่ให้เงินเด็กหญิงพอเพียงนะคะพ่อกับแม่ให้เงินเด็กหญิงพอเพียงมาเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบบาทถูกไหมคะส่วนรายจ่ายมีไหมไม่เราก็ขีดไป คงเหลือต้องเป็นเจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ รายการต่อไปเป็นรายการซื้อสมุดและยางลบส่วนการซื้อสมุดและยางลบนี้จะเป็นรายจ่ายเราก็ต้องลงในช่องรายจ่ายนะคะที่เท่าไหร่นะคะ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ดังนั้นยอดเงินคงเหลือก็คือ สี่สิบห้าบาทห้าสี่สิบ ห้าสิบสตางค์นะคะขอขอโทษค่ะสี่ยอดเงินคงเหลือคือสี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะซึ่งได้มาจากนำเจ็ดสิบลบกับยี่สิบสี่บาทห้าสิบนะคะต่อไปรายการต่อไปนะก็คือซื้ออาหารกลางวันเป็นรายจ่ายนะคะซื้ออาหารกลางวันไปยี่สิบบาทนะคะยอดเงินคงเหลือจะต้องเท่าไหร่เราก็นำสี่สิบห้าลบกับยี่สิบนะคะก็เหลือยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ รายการต่อไปมีอีกไหมเอ่ยของวันนี้นะใช่มีอยู่นะคะพอเพียงไปซื้อน้ำดื่มขวดละเท่าไหร่คะ ต้องเป็นรายจ่ายถูกไหมคะขวดละแปดบาทห้าสิบสตางค์ ดังนั้นยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ลบแปดบาทห้าสิบสตางค์เหลือเงิน สิบเจ็ดบาทนะคะทีนี้เราทราบละ จากยอดเงินที่เด็กหญิงพอเพียงได้รับกับพ่อแม่มาเจ็ดสิบบาทพอเพียงเอาไปซื้อสมุดยางลบอาหารกลางวันน้ำดื่มพอเพียงก็เหลือเงินสิบเจ็ดบาทนะคะต่อไปนะคะรายการต่อไปยายให้เงินพอเพียงมาอีก ยายให้มาแสดงว่าเป็น เก่งมากค่ะเด็กๆเป็นรายรับนะคะ ได้รับมาเท่าไหร่คะห้าสิบบาทนะคะดังนั้นรายจ่ายไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้นะคะจากที่พ่อแม่ให้เงินมาพอเพียงเอาไปจ่ายค่าสมุดอาหารน้ำดื่มเหลือเท่าไหร่นะคะ เหลือเจ็ดสิบเออขออภัยค่ะเหลือสิบเจ็ดบาทและทีนี้ยายให้มาอีกห้าสิบรวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นหกสิบเจ็ดบาทนะคะดังนั้นนะคะรายรับและรายจ่ายของเด็กหญิงพอเพียงวันนี้ยอดเงินคงเหลืออยู่ที่หกสิบเจ็ดบาทนั่นเองค่ะซึ่ง รายรับรายจ่ายนะคะ การ การที่เราบันทึกรายรับรายจ่ายลงในตารางนะคะ ให้เป็นหมวดหมู่นี้จะทำให้เราอ่านรายรับรายจ่ายได้สะดวกนะคะ และเราจะทราบยอดเงินคงเหลือ ของเราว่าเราคงเหลือเท่าไหร่เราใช้จ่ายค่าอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะ ทราบหรือ ทำให้รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายของเงินอะไรบ้างนะคะ มีเงินเท่าไหร่นะคะ ทำให้สามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินของเราได้นะคะ ซึ่งการบันทึกรายรับรายจ่ายคร่าวๆก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ดังนั้น teacher นะคะ จะมีการมอบหมายให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของการบันทึกรายรับรายจ่ายก็คือทำให้รู้ว่ามีการใช้จ่ายเงินอะไรบ้าง ถูกไหมคะ มีเงินเหลือเท่าไหร่ ทำให้สามารถวางแผนการใช้เงินได้นะคะ ซึ่งบางครั้งอ่ะนักเรียนได้รับเงินมาเยอะ ถูกไหมคะ วันนี้พ่อกับแม่อาจจะให้มาสองร้อยบาท แต่ด้วยความว่าเฮ้ยฉันได้มีเงินเยอะ ฉันอยากกินอะไรก็ฉันก็ซื้อ ฉันอยากได้อะไรฉันก็ซื้อเลย โดยที่ไม่ได้คำนวณก่อนว่าฉัน จะมีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นการที่เราจะวางแผนการ ทำรายรับรายจ่ายเนี่ยจะทำให้เราทราบและควบคุมได้ว่าเราจะซื้ออันเนี้ยของเล่นแบบนี้จำเป็นไหมนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเราก็เก็บเงินไว้เพื่อสะสม เราอาจจะมีแบบเออวางแผนที่อยากจะได้ของบางอย่างนะคะ โดยที่ว่าจะทำให้เรารู้จักประหยัดและอดออมได้นะคะ คือ ประหยัดและเก็บเงินเพื่อให้มีเงินเก็บได้นั่นเองค่ะ นักเรียนได้เรียนเนื้อหามาพอประมาณแล้วนะคะ teacher ก็ขอมอบหมาย ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ หนึ่งร้อยสาม และ หนึ่งร้อยห้า นะคะ จะเป็นการ บันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนแยกว่าบันทึกรายรับรายจ่ายนี้เป็นของใครนะคะ ซึ่งดูจากชื่อ การบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละกี่รายการนะคะ แต่ละรายการรวมกันเป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องการบันทึกรายรับรายจ่ายทั้งหมดนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรา จะมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ